สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ใน อี พี ที่สองค่ะ
สองค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรกันคะเอิญ
วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำสาขาวิชาการท่องเที่ยวค่ะ
โหมันน่าตื่นเต้นยังไงคุณอยากรู้
เราก็ต้องไปดูค่ะว่ามันน่าตื่นเต้นยังไงนะคะ ว่าสาขาเนี้ยมีอะไรน่าสนใจค่ะ
มีอะไรดีบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ
ซึ่งก็คือ
สวัสดีครับ ผมเคนภูทะเนศศรีทีนะครับ ศึกษาอยู่ชั้นปวสหนึ่งทับเจ็ดสาขาการท่องเที่ยวครับ
อยากจะพี่อยากจะถามน้องเคนว่า น้องเคนรู้สึกยังไงกับการเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวและได้อะไรบ้าง
ผมคิดว่าการเรียนสาขาการท่องเที่ยวนะครับ นอกจากยังได้ทั้งความสนุกและยังได้ความรู้ แล้วก็ได้เรียนภาษาเพิ่มเติมไปในตัวด้วยครับ แล้วก็ยังได้เรื่องบุคลิกภาพครับ การพูด การเดิน และการกล้าแสดงออก
และน้องเคนคิดว่าถ้าจบจากสาขาวิชาการท่องเที่ยวไปแล้ว สามารถไปต่อยอดหรือไปทำอะไรต่อได้บ้างคะ
ผมคิดว่าการเรียนสาขาการท่องเที่ยวนะครับ มัน เรียนแบบหลากหลายอะครับพี่ มันได้ทั้งเป็นไกด์นำทัวร์แล้วก็ทำงานเบื้องหลังในบริษัททัวร์ครับ รวมไปถึงทำงานในร้านอาหารหรือว่าเป็นงานต้อนรับอะครับพี่ ครับ
ค่ะและทุกคนนะคะก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะทำอะไรได้มากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งมัคคุเทศก์ไกด์หรือการบริการนะคะ
และนอกเหนือจากการเรียนการท่องเที่ยวนะคะ ยังสามารถไปต่อยอดได้เรียนด้านการตลาดและด้านภาษาเพิ่มเติมอีกนะคะ และวันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องเคนที่มาร่วมให้ข้อมูลกับทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่น้องเคนจะไปนะคะพี่อยากให้น้องเคนเนี่ยเชิญชวนทุกๆคนมาเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวและฝากช่องทางการติดต่อกับของน้อง
ครับผมถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจที่จะมาเรียนสาขาการท่องเที่ยวหรือว่ามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเป็นมัคคุเทศก์หรือเป็นไกด์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาสมัครที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินของเราครับ
ค่ะฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ
ช่องทางการติดต่อค่ะ
อ๋อก็ Facebook นะครับ เป็นภูทะเนศศรีทีภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ ไอ จี ภูทะเนศ underscore เคนครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าสาขาวิชาการท่องเที่ยวนั้นนะคะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะยังทำให้เรานะคะกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดนะคะ และยังมีบุคลิกภาพที่ดี ยังสอนให้เรานะคะ มีใจรักบริการอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rcc ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ
หรือว่าเพจแผนกวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ก่อนจะปิดท้ายนะคะ เราจะมีภาพบรรยากาศและกิจกรรมต่างๆของสาขาวิชาการท่องเที่ยวให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ ไป
สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
How are you today? Right, can I ask you, what class are you?
แต่เราเราอยากไปเชิญโลก
ดีนะดีนะ